วันก่อนเราเล่าเรื่องปาร์ตี้แมลงไป รอบนี้มาฟังเรื่องของอ้ายรับรองฮาขี้แตกแน่นอน
กูจะรอฟังว่าจะหาอย่างที่พูดหรือเปล่า
เอ้าดอสันมีเรื่องเล่ากับเขาด้วย
วันนี้อ้ายจะมาเล่าเรื่องบนเครื่องบิน เฮ้ย น่าสน มีคนอยู่3คนนั่งเครื่องไปด้วยกัน มีนางงามคนหนึ่ง มีเศรษฐีอีกหนึ่งคน แล้วก็สาวชายหนึ่งคน 3คนนั่งเครื่องขึ้นไปไต่ระดับการบินได้ที่ กัปตันประจำเครื่องก็เลยประกาศผู้โดยสารทุกท่านโปรดทราบ ในอีก15นาทีข้างหน้าเครื่องบินจะตก
เฮ้ย แย่แล้ว
แต่ก่อนจะถึงอีก15นาทีข้างหน้าผู้โดยสารทุกคนสบายใจได้เลยเพราะว่าท่านจะไม่ตายอย่างโดดเดี่ยว โอ้ sorry I ล้อเล่น
โอ้โหไอ้ห่ากูก็ลุ้น
โหยมุก5 บาท10 บาทก็เอา
กัปตันได้บอกผู้โดยสารรัดเข็มขัดให้เรียบร้อย แต่เศรษฐีกับสาวชายต้องตกใจ เมื่อมองไปเห็นนางงามกำลังแต่งหน้าเศรษฐีและสาวชายก็เลยถามด้วยความสงสัย เครื่องบินจะตกอยู่แล้วทำไมเธอถึงมัวเอาแต่แต่งหน้า นางงามก็เลยยิ้มแล้วก็หันไปตอบว่า พวกคุณไม่รู้อะไรเวลาเครื่องบินตกคนมักจะหาของสวยงามก่อนเสมอ
เออ ก็จริงนะ
พอเศรษฐีได้ยินคำนี้ก็เลยรีบเอาเครื่องประดับแก้วแหวนเงินทองมาใส่จนเต็มตัว นางงามก็เลยตกใจ และก็ถามกับเศรษฐีด้วยความสงสัย เครื่องจะตกอยู่แล้ว คุณจะเอาเครื่องประดับมาใส่หาหอกอะไร เศรษฐีก็เลยยิ้มตอบกลับไปว่าเธอไม่รู้หรือไงวะเวลาเครื่องบินตกคนมักค้นหาของที่มีค่าก่อนเสมอ พอสาวชายได้ยินหลังจากเศรษฐีพูดจบสาวชายก็เลยยกขาสองข้างขึ้น ทำให้นางงามและเศรษฐีตกใจกันอย่างมาก ทั้งเศรษฐีและนางงามเลยถามไปด้วยความสงสัยเครื่องจะตกอยู่แล้วเธอจะยกขาสองข้างขึ้นโชว์เพื่ออะไร สาวชายก็เลยยิ้มและหันหน้าไปตอบว่า
ตอบว่า
เวลาเครื่องบินตกคนมักจะค้นหากล่องดำก่อนเสมอ
โหยคนดูขำจนท้องแข็งหมดแล้วมั้งเนี่ย ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย DOGKOON Studio